ฮัลโหลครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นเกม The World of Magic นะครับ จะไปฟาร์มเวล ตอนนี้ผมแอบ ไปเล่น ไม่ใช่แอบ ไปเล่นมาก่อนแล้ว ผมอยู่ที่เลเวล 7 ผมลองเล่น 2 อาชีพนี้แล้วก็ กลับไปเล่นธนูดีกว่า เพราะว่ามันยิงไกล ถ้าเล่นตัวเนี้ยมันตีใกล้แล้วมันตีไม่ทันคนอื่นเขา มา ต่อกันเลย ผมไปทำ quest อันเก็บ อะไร ทำ quest เอาสัตว์เลี้ยงแล้วก็ชุดเกราะเสร็จแล้วนะ มันอัปเดตมาใหม่ คือแบบ ผมไม่ได้ลงคลิปมา 3-4 ปีแล้ว ช่องเก่าของผมเป็นช่อง จัน YT อ่ะ ChanYT นั่นแหละ อีเมลนั้นผมลืมรหัสไปแล้ว เข้าไม่ได้ ก็เลยมาสร้างช่องใหม่แทน ต่อจากนี้ผมก็น่าจะทำคลิปเรื่อยๆนะครับ จนถึงแบบ quest ทำอาวุธเวล 12 แล้วก็ ไปเปิด quest เข้าประภาคารอะไรทำไม เยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับ ตอนนี้ quest มันให้ผมมานี่ ฆ่าแมงมุม ฆ่าแมงมุม 10 ตัว อีก 3 ตัว บอกเลยช่วงแรกๆนี่คือแบบ ยากมาก ฟาร์มเวลยากยาก มาครับทุกคน อีก 3 ตัวสุดท้าย ขอตีได้ไหม ขอตีได้ไหม สวยครับ เลเวล 1 2 ตัว ผมทำ quest มาเรื่อยๆก็ เลเวล 7 แล้วนะ ของที่ได้มา ไม่ได้ ของที่ได้มาก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้มันมีแบบแยกออกมาให้เลยครับ ไม่ต้องไปกดที่กระเป๋าดูทีละอันแล้วว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้าง ประมาณนี้ครับ ของที่ได้มา อันนี้ก็ ใช้ไม่ได้ ขายก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่ามีหนังสือสีแดง ตรง ข้างล่างรูปคาถา เอาทิ้งไปก่อน นี่ก็ของสายหมัดนะครับ สายที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ทิ้งไป ผมทำ quest อาวุธ ไม่ใช่ quest เกราะ แล้วก็ quest สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวนี้ บวก XP มา 3% คิ 1 เดชวี สไตรเกอร์ อะไรสักอย่าง 4.0 แล้วก็ บวก HP มา 20 ถือว่าดี ถือว่าดี เป็นสัตว์เลี้ยงเริ่มต้นที่ดีเลย คลิปนี้ไม่รู้จะ ทำถึง quest ไหนนะ มาเดิน quest เนี่ยอีกตัวเดียว ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เหมือนเดิมนั่นแหละ ใช้โทรศัพท์อัด ไมค์เมยก็ไม่มีด้วย <laughs> ตัวสุดท้ายนี่คือแบบ หายาก ยังไงเนี่ยเกิดแล้ว เพิ่มแม่นยำเข้ามาหน่อย สวย เสร็จแล้วเราก็เดินไปส่ง quest เลยนะ ตรงแผนที่ แล้วก็นี่ ตรงที่เป็นคน รูปหน้าคนขึ้นเยอะๆ เราจะไปส่ง quest ตรงนั้น ไปกัน ไปกัน let's go let's go เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นเยอะนะ เพราะว่า ถ้าเรากด quest อ่ะ มันจะ วิ่ง quest ให้เราเลย สมมติตีแมงมุมอะไรทำไม มันก็จะ warp ไปที่ที่เราจะตีได้เลย เอ๊ะ ตรงไหนนะ ไปตรงนี้ แล้วก็เดินขึ้นข้างบน คนเยอะมาก ตอนนี้ผมมาเล่นเซิร์ฟใหม่นะ เซิร์ฟ global นี่ ตัวธนูก็ส่ง quest ให้กับคนนี้ ได้ skill แล้วก็ XP มานิดหน่อย แล้วให้คุยกับคนเดิมเนี่ย quest ตรงนี้ แล้วมันจะ warp เราไปเลย ว่าให้เราตีตัวอะไร ทีนี้ก็แมงมุมแดง เขาแบบมาบอดเยอะมาก ด็อกเตอร์คูลิน ใช่ quest คูลินก็มา ไปคุยกับคูลินแล้วก็มาตรงนี้ใช่ แล้วก็เสร็จ quest รับ quest ปกติ ตรงนี้คือแบบ เสียอย่างเดียวเลยคือมัน bot เยอะมาก คนแบบมายืน AFK กันตรงนี้ ไม่ทันเขา ตีแมงมุมแดง10ตัว มันมีบอท แล้วก็ คนที่เวลใหญ่เขามาฟาร์มกัน แล้วก็ไม่ได้ตี ไม่ได้ quest ไม่ได้เวล แรกๆอาจจะยากหน่อยนะทุกคน พอผ่านนี้ไปก็จะง่ายขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว เราได้ skill มานี่ skill เป็น skill ของ อะไรนะ เป็น skill อันนี้ up ขึ้นมาเลย ดูดิเวลตั้งเยอะตั้งแยะก็มาฟาร์มตรงนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่ผม ตีครบเลยก็แล้วกัน เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงตัวสุดท้ายละ มาฟาร์มตรงนี้ได้นะ เพราะว่ามัน แมงมุมจะเกิดตรงนี้ นี่ตรงที่ผมยืนอยู่เลย มา เรามาเคลียร์ตัวสุดท้ายกัน โอ้ยแหลกมาก โอเค quest เสร็จแล้ว แล้วก็เดินนะ เดินมา เดินไปส่ง quest ที่เราคุยมาตอนต้น ใช่ ใครไม่รู้ทางก็เดินตามผมมาได้นะ ตึดึบตึดือตึดึบตึดือ คนนี้น่าจะเป็น quest ทำ แหวนมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ไม่ก็เข็มกลัด ไม่ได้เล่นตั้ง 3-4 ปี โอ้โห <laughs> กลับมานี่อะไรอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก มาส่ง quest คูลินก่อนเลย เราต้องทำ quest ด็อกเตอร์คูลินนะ ถึงจะทำ quest เข้าประภาคารได้ Talk to มากลับมาแล้วทุกคน เมื่อกี้มี อะไรทำไมนิดหน่อย หลังจากที่เราคุยกับดร.คูลินเสร็จใช่ไหม มันก็จะให้เราไป หาคนที่ชื่อ เมเลนุเหรอ ที่ วูดดี้ วอดี้วิลเลจ เมืองเริ่มต้นนี้ แล้วผมจะมาทำ quest นี้ ให้กดตรงที่ลูกศรไปเลย เนี่ยนะข้างบน ใช่ กดไปเลย มาครับ มันจะพาเราไปที่ไหนสักที่นะ ที่ไหนสักที่ ว้าว มันบอกให้เราไปคุยกับ Empire อะไรไม่รู้นะ กดแมปแล้วก็ คลิกที่ชื่อ จะเป็น หน้าเด้งๆ ให้เราวิ่งเข้าไปหา แล้วก็เดินตามไปเลย คนนี้ กดคุยกับเขาไป แล้วก็กดอันสุดท้ายนะที่มีหนังสือสีเหลือง น่าสงสารมากแล้วก็ P S P ที่ E หมดแล้ว แล้วเรา กลับลงไปข้างล่างเหมือนเดิม เดินลงมาเดินลงมา แล้วก็กดครั้งแรก กดไปเลย ก็จะวาร์ปแล้วกลับไปที่เดิมนะ ที่ที่เราอยู่ ก่อนที่เราจะขึ้น แล้วผมก็จะมาส่ง quest เดี๋ยว ได้ skill แบบ มาคุยอีกครั้งนะ บัต เราตีตัวอะไรครับเนี่ย เจ้าเห็ดม่วง บอกเลยโคตรถึก ตีแรงด้วย แนะนำให้หากำแพงแล้วยิงเลยนะทุกคน ไม่ไหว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  อาวุธเรายังกากดักดอยอยู่เลย กลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ยกลับไม่ได้แย่แล้ว โอ้ยโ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 ย กลับบ้านให้ไวเลย มอนมันโหดมากทุกคน เลือด300กว่า แล้วยิงทีละ6ละ7เมื่อไหร่มันจะตาย คลิปนี้ผมก็จะมาทำเพียงแค่นี้ก่อนนะ ไว้ผู้ติดตามถึง 50 คนผมจะมาไลฟ์ แล้วก็พาทุกคนเล่นไปด้วยกันเลย ผมน่าจะเล่น ID นี้ยาวๆเลยนะ ไว้ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย